ครับท่านผู้ชมสวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกับสวนลุงใหญ่สมาร์ทฟาร์มสวนอะโวคาโดอินทรีย์ของนายอำเภอพบพระจังหวัดตากมาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับเนื่องด้วยเวลาไม่อำนวยเลยต้องทำแยกเป็นสองคลิปเราได้ทำการตัดแต่งกิ่งเสร็จนะครับเราก็จะต่อด้วยการทาปูนแดง ทาเพื่ออะไรครับ เพื่อป้องกันมอดไม้ไผ่นะครับ เจาะทำลาย มอดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งศัตรูพืชนะครับที่ต้องระมัดระวังและคอยสังเกตนะครับ
ลักษณะการทำลายของมันคือเจาะบริเวณส่วนของลำต้น มันจะเจาะเป็นรูเล็กๆตามเปลือกนะครับและอาศัยอยู่ในนั้น บางตัวก็เจาะลึกถึงแกนกลางกันเลย สังเกตจะมีคราบขาวๆเป็นขุยอยู่รอบๆถ้ามีจำนวนมากการทำลายก็จะขยายเป็นวงกว้างลามไปเรื่อยๆทำให้ระบบท่อส่งน้ำถูกตัดขาดทางเดินอาหารภายในเป็นอัมพาตนะครับไม่สามารถส่งไปเลี้ยงถึงยอดและใบได้ ก็จะทำให้ต้นใบเหี่ยวแห้งนะครับ บางต้นถึงขั้นโคม่านะครับถ้าแก้ไม่ทัน มอดเนี่ยเป็นตัวแมลงเล็กๆแต่ก็มีขีดความสามารถในการทำลายสูงนะครับ ถึงขั้นต้นไม้แห้งตายได้เลยนะครับ
เราจะต้องทาป้องกันไว้ก่อนที่มันจะระบาดเข้าสวนเรานะครับไม่งั้นเราอาจจะแก้ไขไม่ทันนะครับ ช่วงเวลาที่มอด ตัวนี้นะครับระบาดก็คือช่วงปลายฝนต้นหนาวมอดก็เป็นอีกหนึ่งศัตรูพืชภายนอกนะครับที่จัดในกลุ่มอันตราย เพี้ยแมลงหนอนยังไม่น่ากลัวเท่ากับตัวนี้เลยนะครับ
แล้วถ้ามันระบาดแล้วนะฮะมันเข้ามาทำลายแล้วจะทำยังไงดีฮะจะแก้ไข ยังไงได้ ผมใช้น้ำมันโซล่านะครับฉีดพ่น อยู่ลึกแค่ไหนก็ตายนะครับมันจะเหม็นตายคารู เอาอยู่แน่นอนครับหรืออีกวิธีหนึ่งคือใช้ลวดพันสำลีจุ่มน้ำมันนะครับยัดคารูไว้นะครับเดี๋ยวก็จะตายเองแต่ถ้า ให้ดีนะครับป้องกันไว้ก่อนเพราะมันมาเมื่อไหร่เรา ไม่สามารถรู้ได้นะครับ
Okay. ถ้าถามว่าใช้สีได้ไหมสีทาบ้านใช้ได้ครับ แต่ต้นทุนจะสูงมากนะครับและ แถมมีสารอันตรายอีกนะครับสำหรับผม ผมไม่เลือกใช้ครับ บางคนก็ผสมนะครับเมทาพวกเพื่อป้องกันเชื้อราไปด้วยนะครับ
เรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็จะมีถังนะครับถังผสมแล้วก็วัสดุก็คือปูนแดง แล้วก็จะมีแปรงนะครับแปรงขนแข็งหน่อย ปูนแดงนะครับ เพียวๆผสมกับน้ำนะครับคนให้เข้ากันเลยนะครับ ไม่หนืดมากและก็ไม่เหลวมากจนเกินไปให้พอดีพอดีนะครับสะดวกในการทา เราจะทา ตั้งแต่โคนต้นขึ้นไปนะครับ หรือจะทาลงมาก็ได้ส่วนไหนก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัด ทาเลยนะครับ เลยท่วมหัวก็ดีนะครับ เพราะมอดไผ่เนี่ยมันจะบินต่ำ มันจะเกาะช่วงล่างและไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทาให้หนานะครับปูนแดงเนี่ยมันจะยึดเกาะดีนะครับ อยู่ได้ เจ็ดถึงแปด เดือนนะ ถ้าไม่มีฝนชะล้าง
Okay.
ทาได้ทุกช่วงอายุนะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ทาได้หมด ทาป้องกันไว้จะดีมาก ลดความเสียหายได้ ไม่มีผลข้างเคียงนะครับ ผลอันตรายต่อต้นไม้และ
ก็ท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะหรือมี ความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับทักทายพูดคุยกันได้นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ด้วยกันครับท่านผู้ชมคลิปนี้ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนรุ่นใหม่หรือมือใหม่นะครับที่กำลังฝึกหัดหรือกำลังเพิ่งทำเกษตรนะครับ ได้มีแนวทางในการปฏิบัตินะครับก็ สำหรับผมเองนะครับก็ในนามสวนลุงใหญ่นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าหากว่ามีสาระดีๆ ก็จะทำคลิปนะครับมาให้มาให้ทุกๆท่านนะฮะ ได้รับชมกันนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ